สวัสดีครับก็มาดูดวงรายวันนะครับกับคุณหนุ่มรายพยากรณ์นะครับทางช่องรายพยากรณ์ Channel นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 24 สิงหาคมนะครับพ.ศ. 2567 นะครับก็ตรงกับวันเสาร์นะครับแรม 5 ค่ำเดือน 9 นะครับปีมะโรงนะครับจศ 1386 นะครับตามระบบปฏิทินจันทรคติของไทยนะครับก็นี่ก็เกือบจะสิ้นเดือนแล้วนะครับอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งก็จะสิ้นเดือนสิงหานะครับ ก็สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมรับฟังครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดของคลิปของวันพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าผมมีคลิปให้ฟังทุกวันนะครับเป็นคลิปการทำนายดวงรายวันของคนทั้ง7วันนะครับพร้อมทั้งเลขนำโชคของคนทั้ง7วันนะครับการทำนายดวงแต่ละครั้งนะครับถือว่าเป็นการทำนายดวงแบบ ช่วงสั้นนะครับคือวันต่อวันเท่านั้นนะครับก็เป็นการอธิษฐานจิตว่าเราการทำนายดวงเป็นวันต่อวันเท่านั้นแล้วก็ผลการทำนายสมมติครับเผื่อวันนี้ฟังแล้วผลการทำนายไม่เป็นที่ถูกใจขึ้นมาพรุ่งนี้ก็ฟังใหม่ได้ครับเพราะว่าผลการทำนายมีแค่24ชั่วโมงเท่านั้นนะครับก็เหมาะสำหรับการใช้ในการวางแผนการดำเนินชีวิตแต่ละวันนะครับว่าวันนี้จะมีอุปสรรคไหมวันนี้จะมีอะไรที่ต้องระวังหรือมีโชคไหมก็ลองฟังการทำนายดูนะครับแล้วก็ สำหรับ การทำนายแต่ละครั้งทุกครั้งนะครับเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะครับของชาวทั้ง7วันนะครับไม่ได้เจาะจงทั้งหนึ่งท่านใดเป็นพิเศษนะครับเพราะนั้นก็ให้ใช้วิจารณญาณในการนำผลการทำนายไปใช้ด้วยนะครับ แต่ยังไงก็ตามก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งด้วยกันครับจะได้ไม่พลาดในคลิปในแต่ละวันนะครับจะได้ มีข้อเปรียบเทียบในแต่ละวันกันนะครับแล้วก็ วันนี้เราก็กลับมาดูดวงรายวันกันต่อครับว่าดวงรายวันในวันนี้เราก็เริ่มที่ชาววันอาทิตย์อีกเช่นเคยนะครับว่าชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภเป็นเช่นไรนะครับ เราก็เริ่มที่ชาววันอาทิตย์ก่อนนะครับโชคลาภของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่ The Star นะครับ The Star แสดงว่าถือว่าจะมีโชคก้อนใหญ่เข้ามาได้นะครับสำหรับโชคลาภของชาววันอาทิตย์ในวันนี้ก็ถือว่ายินดีด้วยนะครับสำหรับชาววันอาทิตย์นะครับต่อมาเป็นเรื่องการงานนะครับการงานของชาววันอาทิตย์ในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่คิงไม้หรือราชาไม้ก็ถือว่าการงานจะสำเร็จลุล่วงไปได้ค่อนข้างดีนะครับรวมทั้งผู้ที่ค้าขายในวันนี้นะครับถือว่าจะมียอดขายระดับกลางบวกได้เลยนะครับ ต่อจากนั้นเรามาต่อกันที่ ในแง่ของความรักกันนะครับความรักของชาววันอาทิตย์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ ราชินีดาบนะครับราชินีดาบปรากฏขึ้นถือว่าวันนี้ความรัก ก็ยังหวานชื่นไปกันดีอยู่นะครับสำหรับชาววันอาทิตย์ที่มีครอบครัวแล้วในวันนี้นะครับ ต่อมาเรามาต่อที่ชาวโสดเลยนะครับชาวโสดวันอาทิตย์ในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่3ดาบนะครับ3ดาบปรากฏขึ้นถือว่าวันนี้ความสัมพันธ์ของชาวโสดวันอาทิตย์อาจจะมีปัญหา ก็เรียกว่าอาจจะมีมือที่3เข้ามาสอดแทรกทำให้มีปัญหา หัวใจเกิดขึ้นนะครับหรือหาความรักเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นก็พยายามตั้งสติกันนิดนึงแล้วกันนะครับจะได้หลบเลี่ยงได้ทันนะครับก็คืออย่าประมาทนะครับวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของสุขภาพกันนะครับสุขภาพของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ The Chariot ถือว่าไพ่นักรบก็ถือว่าวันนี้สุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่บ้างเลยนะครับสำหรับสุขภาพของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับ จากนั้นเรามาต่อกันที่เลขนำโชคกันต่อนะครับเลขนำโชคของชาววันอาทิตย์นะครับหมายเลขแรกก็คือ หมายเลข 17 นะครับ หมายเลขถัดมานะครับจะเป็น หมายเลข 98 นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งนะครับก็คือหมายเลข 21 นะครับ 17 นะครับ 98 แล้วก็ 21 นะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับลองปรับใช้กันดูนะครับได้ผลอย่างไรมาคอมเมนต์รับทราบกันด้วยกันนะครับสำหรับเลขนำโชคของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาต่อกันที่ชาววันจันทร์กันต่อเลยนะครับว่าชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับการเงินการงานความรักสุขภาพรักสุขภาพโชคลาภของชาววันจันทร์เป็นเช่นไรบ้างนะครับเรื่องที่ต้องระวังไหมมีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมนะครับเราเริ่มที่โชคลาภกันก่อนเลยนะครับโชคลาภของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่8ถ้วยนะครับถ้า8ถ้วยขึ้นมาถือว่าโชคลาภจะมาไม่ถึงนะครับชาววันจันทร์รอไปก่อนนะครับในแง่ของโชคลาภนะครับต่อมาเป็นเรื่องการงานกันต่อครับการงานของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าได้ไพ่5ดาบก็ถือว่าวันนี้การงานก็อาจจะมีปัญหาขัดแย้งกันพอสมควรนะครับแล้วก็คนที่ค้าขายในวันนี้ก็อาจจะมีปัญหาขัดแย้งไม่ว่าจะเป็นกับลูกค้าลูกน้องหรือผู้ร่วมงานก็ได้เช่นกันครับเพราะฉะนั้นก็ให้ใช้สิทธิ์ ใจเย็นๆนิดนึงนะครับในแง่ของการงานนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องความรักกันต่อนะครับความรักของชาววันจันทร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่2เหรียญนะครับ2เหรียญปรากฏขึ้นถือว่าวันนี้สัมพันธภาพของชาววันจันทร์ที่มีครอบครัวแล้วอาจจะมีเรื่องขัดแย้งกันในแง่ของความคิดความเข้าใจเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามใช้ความใจเย็นค่อยคุยค่อยเจรจากันนะครับจะได้ผ่านพ้นวันนี้ไปได้ด้วยดีนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องชาวโสดกันต่อนะครับชาวโสดวันจันทร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่3เหรียญนะครับ3เหรียญปรากฏขึ้นถือว่าวันนี้สัมพันธภาพของชาว โสดวันจันทร์ก็ยังไปต่อได้ค่อนข้างดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับชาวโสดวันจันทร์วันนี้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องสุขภาพกันต่อนะครับสุขภาพของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่6ดาบนะครับ6ดาบปรากฏขึ้นถือว่าวันนี้สุขภาพของชาววันจันทร์อาจจะมีการชะลอตัวคืออาจจะมีอาการไม่สบายเล็กน้อยเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นก็พยายามดูแลสุขภาพกันนี้กันบ้างแล้วกันนะครับ ถ้ารู้สึกไม่ค่อยดีแนะนำว่ารีบพบแพทย์ทานยานะครับผ่อนเยอะๆนะครับรวมทั้งให้ระวังเผื่อในแง่ของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับสุขภาพของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับ ต่อจากนั้นเรามาต่อกันที่เลขนำโชคกันต่อนะครับเลขนำโชคหมายเลขแรกนะครับของชาววันจันทร์นะครับก็คือ หมายเลข04นะครับ หมายเลขถัดมานะครับจะเป็นหมายเลข51นะครับและอีกหมายเลขหนึ่งนะครับก็คือ หมายเลข45นะครับ04 51แล้วก็45นะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับลองปรับเช็คกันดูนะครับได้ผลอย่างไรมาคอมเมนต์รับทราบกันด้วยกันนะครับสำหรับเลขนำโชคของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับ ต่อมาเรามาต่อที่ชาววันอังคารกันเลยนะครับว่าชาววันอังคารในวันนี้นะครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันอังคารจะเป็นเช่นไรนะครับ มีอะไรที่ต้องระวังไหมมีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมนะครับเราก็จะเริ่มกันที่โชคลาภก่อนนะครับโชคลาภของชาววันอังคารในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่4ดาบนะครับ4ดาบปรากฏขึ้นถือว่าโชคลาภยังมาไม่ถึงนะครับชาวอังคารรอไปก่อนนะครับในแง่ของโชคลาภนะครับต่อมาเป็นเรื่องการงานต่อนะครับการงานของชาวอังคารในวันนี้นะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่คิงถ้วยหรือราชาถ้วยถือว่าวันนี้การงานจะผ่านพ้นไปได้ค่อนข้างดีนะครับรวมทั้งผู้ที่ค้าขายในวันนี้ก็ถือว่ามียอดขายค่อนข้างโอเคระดับกลางบวกได้เลยนะครับถือว่ามีคนสนับสนุนค้ำจุนนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องความรักกันนะครับความรักของชาวอังคารที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่6ถ้วยนะครับ6ถ้วยปรากฏขึ้นถือว่าความรักความสัมพันธ์ยังหวานชื่นกันดีมากเลยนะครับสำหรับชาววันอังคารที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อจากนั้นเรามาต่อกันที่ชาวโสดกันเลยนะครับชาวโสดวันอังคารในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ The Hierophant นะครับ Hierophant ปรากฏขึ้นถือว่าวันนี้ความสัมพันธ์ของชาวโสดวันอังคารก็ยังไปต่อกันได้ค่อนข้างดีอยู่นะครับสำหรับชาวโสดวันอังคารในวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องสุขภาพกันนะครับสุขภาพของชาววันอังคารในวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่10เหรียญนะครับ10เหรียญปรากฏขึ้นถือว่าสุขภาพยังแข็งแรงหายห่วงไปเลยนะครับสำหรับสุขภาพของชาววันอังคารในวันนี้นะครับ ต่อมาเรามาต่อกันที่เลขนำโชคกันเลยนะครับเลขนำโชคหมายเลขแรกของชาววันอังคารนะครับก็คือหมายเลข50นะครับ หมายเลขถัดมานะครับจะเป็นหมายเลข27นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งก็คือหมายเลข88นะครับ50 27แล้วก็88นะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันอังคารในวันนี้นะครับลองปรับใช้กันดูนะครับได้ผลอย่างไรมาคอมเมนต์รับทราบกันด้วยกันนะครับสำหรับเลขนำโชคของชาววันอังคารในวันนี้นะครับ ต่อมาเรามาต่อที่ชาววันพุธกันเลยนะครับว่าชาววันพุธในวันนี้นะครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันพุธเป็นเช่นไรนะครับ มีอะไรที่ต้องระวังไหมมีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมนะครับเราก็จะเริ่มที่โชคลาภกันก่อนนะครับโชคลาภของชาววันพุธในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่2ไม้นะครับถ้า2ไม้ปรากฏขึ้นถือว่าจะมีโชคระดับกลางไว้แล้วนะครับสำหรับชาววันพุธในแง่ของโชคลาภนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องการงานกันต่อครับสำหรับผู้ที่ต้องทำงานในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ The Sun ครับถ้า The Sun ปรากฏขึ้นถือว่าการงานจะสำเร็จลุล่วงไปได้ค่อนข้างดีอย่างมากๆเลยนะครับแล้วก็คนที่ค้าขายในวันนี้นะครับก็ถือว่าจะมียอดขายระดับปังๆรัวๆได้เลยนะครับก็ยินดีนะครับในแง่การงานของชาววันพุธในวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องความรักกันต่อเลยครับความรักของชาววันพุธเอาที่มีครอบครัวแล้วก่อนนะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่เด็กถือถ้วยหรือถือว่าความรักความสัมพันธ์ยังหวานชื่นกันดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับ เรียกว่าความสัมพันธ์ของชาววันพุธที่มีครอบครัวแล้วนะครับในวันนี้นะครับ จากนั้นเรามาดูกันที่ชาวโสดกันต่อนะครับชาวโสดวันพุธในวันนี้นะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่2ดาบนะครับ2ดาบปรากฏขึ้นถือว่าวันนี้ชาวโสดวันพุธนะครับอาจจะมีความข้อขัดแย้งกันในแง่ของความคิดความเข้าใจความเห็นเกิดขึ้นในแง่ของความสัมพันธ์นะครับเพราะนั้นก็พยายามตั้งสติใจเย็นๆกันนิดนึงนะครับอารมณ์อร่วยกันหน่อยจะได้ผ่านพ้นวันนี้ไปได้ด้วยดีครับสำหรับชาวโสดวันพุธนะครับ จากนั้นเป็นเรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพของชาววันพุธในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่6ดาบนะครับ6ดาบปรากฏขึ้นถือว่าวันนี้สุขภาพของชาววันพุธก็ให้ระวังหน่อยนะครับอาจจะมีอาการไม่ค่อยสบายเล็กน้อยเกิดขึ้นเพราะนั้นก็พยายามดูแลสุขภาพกันดีๆนิดนึงนะครับรวมทั้งระวังอุบัติเหตุเล็กน้อยเผื่อไว้เลยแล้วกันนะครับสำหรับสุขภาพของชาววันพุธในวันนี้นะครับถ้ารู้ตัวก่อนมันก็จะผ่อนหนักเป็นเบาได้นะครับอย่าเพิ่งตกใจไปนะครับต่อมาเป็นเรื่องของเลขนำโชคนะครับเลขนำโชคของชาววันพุธนะครับหมายเลขแรกนะครับก็คือหมายเลข87นะครับ หมายเลขถัดมาจะเป็นหมายเลข25นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งก็คือหมายเลข44นะครับ87นะครับ25แล้วก็44นะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันพุธในวันนี้นะครับลองปรับใช้กันดูนะครับได้ผลอย่างไรมาคอมเมนต์รับทราบกันด้วยกันนะครับสำหรับเลขนำโชคของชาววันพุธในวันนี้นะครับ จากนั้นเรามาต่อที่ชาววันพฤหัสกันเลยนะครับว่าชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันพฤหัสจะเป็นเช่นไรบ้างนะครับ เราก็จะเริ่มที่โชคลาภกันก่อนนะครับโชคลาภของชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราก็ได้ไพ่ สี่เหรียญนะครับถ้าสี่เหรียญปรากฏขึ้นครับถือว่าจะมีโชคระดับกลางเข้ามาได้นะครับสำหรับโชคลาภของชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับต่อมาเป็นเรื่องการงานกันต่อเลยนะครับการงานของชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับปรากฏว่าได้ไพ่สี่ไม้ก็ถือว่าการงานจะสำเร็จลุล่วงไปได้ค่อนข้างดีนะครับรวมทั้งผู้ที่ค้าขายในวันนี้นะครับถือว่ามียอดขายระดับกลางบวกได้เลยนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของความรักกันนะครับความรักของชาววันพฤหัสเอาที่มีครอบครัวแล้วก่อนนะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่8เหรียญก็ถือว่าความรักความสัมพันธ์ยังหวานชื่นกันดีอยู่เลยนะครับสำหรับชาววันพฤหัสที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องชาวโสดกันเลยนะครับชาวโสดวันพฤหัสในวันนี้นะครับปรากฏว่าได้ไพ่8ไม้นะครับถือว่าวันนี้สัมพันธภาพของชาวโสดวันพฤหัสก็ยังไปต่อกันได้ค่อนข้างดีมากเลยนะครับก็หายห่วงไปได้ในแง่ของความสัมพันธ์นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องสุขภาพนะครับสุขภาพของชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับถือว่าเราได้ไพ่10ไม้ครับ10ไม้ปรากฏขึ้นถือว่าวันนี้ก็ไพ่ก็ถือว่าอย่าทำงานหนักจนเกินไปแต่โดยรวมของไพ่ใบนี้ก็ถือว่ายังสุขภาพยังผ่านพ้นไปได้ระดับหนึ่งนะครับเรียกว่าระดับกลางๆนะครับเพราะว่า10ไม้เป็นเรื่องของการทำงานหนักเป็นเรื่องของการแบกภาระเพราะฉะนั้นไพ่ก็ถือว่าอย่าเครียดมากๆจนเกินไปพยายาม ดูแลสุขภาพไปบ้างนะครับก็ถือว่าจะได้ผ่านพ้นวันนี้ไปได้ด้วยดีนะครับก็ถือว่า สุขภาพระดับกลางๆแล้วกันผมให้ระดับกลางๆนะเพราะ10ไม้ถือว่าไม่ใช่ว่าเสียมากแต่ว่าถือว่าให้ระวังไว้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของ เลขนำโชคนะครับเลขนำโชคของชาววัน พฤหัสในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่หมายเลข33นะครับ หมายเลขถัดมานะครับจะเป็น หมายเลข72นะครับ อีกหมายเลขหนึ่งนะครับก็คือหมายเลข 09 นะครับ 33 72 แล้วก็ 09 นะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับลองปรับใช้กันดูนะครับได้ผลอย่างไรมาคอมเมนต์รับทราบไปด้วยกันนะครับสำหรับเลขนำโชคของชาววัน พฤหัสในวันนี้นะครับ ต่อมาเรามาต่อที่ชาวศุกร์เลยกันเลยนะครับว่าชาวศุกร์วันนี้นะครับการเงินการงาน ความรักสุขภาพโชคลาภสุขภาพโชคลาภของชาววันศุกร์เป็นเช่นไรนะครับมีอะไรต้องระวังไหมมีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมนะครับสำหรับชาววันศุกร์นะครับเราก็จะเริ่มที่โชคลาภกันก่อนนะครับโชคลาภของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่6ไม้นะครับ6ไม้ปรากฏขึ้นถือว่าจะมีโชคระดับกลางเข้ามาได้นะครับสำหรับโชคลาภของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับต่อมาเป็นเรื่องการงานนะครับการงานของชาววันศุกร์ในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่4ดาวนะครับ4ดาวปรากฏขึ้นถือว่าวันนี้การงานของชาววันศุกร์อาจจะมีเรื่องที่จะต้องแก้ไขอาจจะมีเหตุที่ต้องเลื่อนจากแผนการต่างๆที่วางไว้ได้นะครับเพราะ4ดาวนะครับมีคนนอน พักกันอยู่นะครับถือว่าแผนการต่างๆมีการชะลอตัวนะครับรวมทั้งผู้ที่ค้าขายในวันนี้ก็อาจจะมีการชะลอตัวของยอดขายหรือว่าการนัดต่างๆจากลูกค้าอาจจะมีการเลื่อนต่างๆเกิดขึ้นได้ด้วยนะครับเพราะนั้นก็พยายามตั้งสติตั้งรับกันนิดนึงนะครับอย่าชะล่าใจไปนะครับถ้าอะไรที่ต้องเลื่อนก็คือเลื่อนไปก่อนนะครับสำหรับ การงานของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของความรักนะครับความรักของชาววันศุกร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าได้ไพ่9ดาวนะครับ9ดาวปรากฏขึ้นถือว่าความรักของชาววันศุกร์ที่มีครอบครัวแล้วอาจจะมีเรื่องขัดแย้งกันค่อนข้างรุนแรงเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามใช้ความใจเย็นใช้ความ เมตตาคุยกันด้วยความรักนะครับจะได้ผ่านพ้นวันนี้ไปได้ด้วยดีนะครับสำหรับชาววันศุกร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องชาวโสดกันต่อนะครับชาวโสดวันศุกร์ในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่5ไม้นะครับ5ไม้ปรากฏขึ้นก็ตามรูปเลยครับคนตีกันนะครับถือว่าวันนี้ความสัมพันธ์ของชาวโสดวันศุกร์อาจจะมีเรื่องขัดแย้งกันค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามหลบไปในวันหนึ่งก็ได้ก็หลบได้นะครับหรือว่าถ้าเจอกันก็พยายามเอาน้ำเย็นเข้าร่วมนะครับคุยกันด้วยความใจเย็นๆนะครับจะได้ไม่มีปัญหากันนะครับต่อมาเป็นเรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพของชาววันศุกร์ในวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่6ถ้วยถือว่าสุขภาพยังแข็งแรงดีมากเลยนะครับสำหรับสุขภาพของชาววันศุกร์ในวันนี้ก็หายห่วงไปได้เลยนะครับในแง่ของสุขภาพนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของเลขนำโชคกันต่อนะครับเลขนำโชคหมายเลขแรกของชาววันศุกร์นะครับก็คือหมายเลข59นะครับ หมายเลขถัดมานะครับจะเป็นหมายเลข02นะครับ อีกหมายเลขหนึ่งนะครับก็คือหมายเลข29นะครับก็คือ59นะครับ02กับ29นะครับลองไปปรับใช้กันดูนะครับได้ผลอย่างไรก็มาคอมเมนต์รับทราบไปด้วยกันครับจะได้ร่วมยินดีด้วยนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของตาของชาววันเสาร์นะครับว่าชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับ การเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันเสาร์เป็นเช่นไรนะครับเป็นอะไรที่ต้องระวังตั้งรับไหมนะครับสำหรับชาววันเสาร์นะครับ เราก็จะเริ่มที่โชคลาภกันก่อนนะครับ โชคลาภของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ The High Priestess หรือราชินีพระจันทร์ถือว่าจะมีโชคระดับกลางบวกที่หน่อยเข้ามาได้นะครับสำหรับโชคลาภของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องการงานครับการงานของชาววันเสาร์ในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่ The Lover The Lover ปรากฏขึ้นถือว่าการงานสำเร็จลุล่วงไปได้ค่อนข้างดีนะครับมีคนสนับสนุนค้ำจุนค่อนข้างดีไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือเป็นการค้าขายก็ถือว่ามีลูกค้าอุดหนุนค่อนข้างดีนะครับถือว่ายอดขายระดับกลางบวกที่หน่อยได้เลยนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องความรักกันนะครับความรักของชาววันเสาร์เอาที่มีครอบครัวแล้วก่อนนะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่8ถ้วยนะครับถ้า8ถ้วยปรากฏขึ้นถือว่าความรักห่างไกลก็ถือว่าอาจจะมีเหตุที่ต้องเดินทางไปทำธุระต่างที่กันนะครับทำให้ไม่ค่อยอยู่ด้วยกันวันนี้ก็ถือว่าแต่ความสัมพันธ์โดยรวมก็ยังถือว่าไปได้นะครับแต่อาจจะมีเหตุให้ต้อง ห่างกันเนื่องจากกิจธุระต่างๆเกิดขึ้นอาจจะมีคนหนึงไปเที่ยวที่นึงคนนึงไปเที่ยวอีกที่นึงก็เป็นไปได้นะครับสำหรับความสัมพันธ์ของชาววันเสาร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของชาวโสดครับชาวโสดวันเสาร์ในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่ The Sun ถือว่าสัมพันธภาพของชาวโสดวันเสาร์ในวันนี้ก็ยังไปต่อได้ค่อนข้างดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับชาวโสดวันเสาร์ในวันนี้แล้วก็ถ้าใครที่ยังโสดจริงๆนะครับวันนี้อาจจะมีข่าวดีในแง่ของความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะครับสำหรับชาวโสดวันเสาร์ก็ยินดีด้วยนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องสุขภาพกันนะครับสุขภาพของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่คิงดาบหรือราชาดาบก็ถือว่าวันนี้สุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับสุขภาพของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับก็ถือว่าหายห่วงไปได้ในแง่ของสุขภาพนะครับ จากนั้นเรามาต่อกันที่เลขนำโชคกันเลยนะครับเลขนำโชคของชาววันเสาร์นะครับหมายเลขแรกก็คือหมายเลข63นะครับ หมายเลขถัดมานะครับจะเป็นหมายเลข69นะครับและอีกหมายเลขหนึ่งนะครับ ก็คือหมายเลข 18นะครับ63 69แล้วก็18นะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับก็ปรับใช้กันดูนะครับได้ผลอย่างไรก็มาคอมเมนต์ให้รับทราบกันด้วยกันนะครับสำหรับเลขนำโชคของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับ ก็หมดแล้วนะครับสำหรับการทำนายดวงรายวันของคนทั้ง7วันในวันนี้และเลขนำโชคของคนทั้ง7วันนะครับดวงที่ไทยไปถือว่าเป็นดวงแบบกลางๆนะครับไม่ได้เจาะจงท่านหนึ่งท่านใดเป็นพิเศษก็ให้ใช้วิจารณญาณในการนำมาใช้ด้วยนะครับแต่ยังไงก็ตามก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดในคลิปของวันพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าระบบจะเตือนทุกครั้งเวลามีคลิปใหม่ซึ่งคลิปใหม่ก็จะออกประมาณหลังจากเที่ยงคืนไม่เท่าไหร่นะครับก็จะ เห็นคลิปใหม่เกิดขึ้นได้ครับก็สามารถรับฟังเพื่อมาเป็นแนวทางในการวางแผนในการดำเนินชีวิตแต่ละวันได้นะครับแล้วก็ยังไงผมก็ขอขอบคุณให้ทุกท่านโชคดีแล้วเราก็พบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับแล้วพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ